จากผู้สร้าง Grammar Go และ โฟร์ Skill สู่การเรียนรู้ภาษาอังกฤษระดับปรากฏการณ์ เมื่อดาวทั้งสองดวงโคจรมาพบกัน ครูดิว
ประธานเติม S อ่ะ
และอาจารย์อดัม
Are you ready? พร้อมยังครับที่จะมาฝึกการออกเสียงที่ชัดเป๊ะเวอร์
ความมันแบบคูณสอง
เริ่ม
คูณสาม
ครูแกงครูอดัมแล้วเห็นไหมเออเห็นป่ะ
อ๋อเหรอ
คูณสี่
Please.
Yes, okay, one more time. It was so freaking awesome, girl.
อ่า yeah.
ใช่ไหมเอ อ
กับเนื้อหาสุดเข้มข้น ทั้ง Conver Grammar การออกเสียง
สองพยางค์ครับง่ายๆ chocolate
และพิเศษสุดดีที่สุด ใหม่ที่สุด flow การเรียนแบบใหม่ที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน แก้ทุกปัญหากลบทุก pain point การันตีความสนุกและความรู้โดย Open ดูเรียน พบกันเร็วๆนี้ในทุกๆโซเชียล และทางออนไลน์ทุกช่องทาง กดติดตามเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว ถอดสูตร Conver โดยครูดิวและอาจารย์อดัม